สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะและผู้ปกครองทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูพี่แอมนะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของน้ำค้างและน้ำค้างแข็งค่ะโดยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายและเปรียบเทียบการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งได้นะคะมีการปฏิบัติกิจกรรมการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งได้อย่างถูกต้องและเป็นลำดับขั้นตอนค่ะรวมทั้งให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมและมีความรับผิดชอบในการส่งงานตรงเวลาค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวครูพี่แอมนะจะให้เราเนี่ยไปดูการทดลองกันก่อนในเรื่องของการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะและเดี๋ยวท้ายคลิปการทดลองเนี่ยเราจะมาช่วยกันสรุปค่ะว่ากระบวนการเกิดนะคะของน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปการทดลองกันก่อนค่ะ
ตอน น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใส่น้ำแข็งลงในแก้ว แล้วรินน้ำที่ผสมสีอาหารลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของแก้ว ตั้งทิ้งไว้สักครู่ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิวด้านนอกของแก้ว พบว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ เนื่องมาจากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงทำให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นหยดน้ำซึ่งเหมือนกับการเกิดน้ำค้างในธรรมชาติ ใส่เกลือลงไปในแก้ว ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที เมื่อเวลาผ่านไปพบว่าที่ผิวด้านนอกของแก้วมีเกล็ดเล็กๆสีขาวเกาะอยู่ จากนั้น ลองใช้ช้อนขูดออกดูแล้วสังเกต พบว่าปื้นสีขาวนั้นเป็นน้ำแข็ง แสดงให้เห็นว่าเมื่อเติมเกลือลงไป เกลือจะดึงเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมไปใช้ในการละลาย ทำให้น้ำใส่น้ำแข็งในแก้วมีอุณหภูมิลดลงอีก ส่งผลให้น้ำที่เกาะอยู่ที่ผิวด้านนอกของแก้วเกิดการถ่ายโอนความร้อนให้กับน้ำแข็งจนกระทั่งอุณหภูมิของน้ำลดลงต่ำกว่า0 องศาเซลเซียสจึงเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ข้างแก้ว
นะคะจบกันไปแล้วสำหรับคลิปการทดลองนะคะเพื่อที่จะอธิบายในเรื่องของการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะโดยการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะในที่นี้เรามาดูในเรื่องของน้ำค้างก่อนสำหรับน้ำค้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเกิดจากไอน้ำค่ะหรือว่าความชื้นที่อยู่ในอากาศของเราจู่ๆมันเกิดการจับตัวกันแล้วก็กลายมาเป็นหยดน้ำตกลงสู่พื้นค่ะโดยน้ำค้างนะคะจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนเนื่องจากในเวลากลางคืนนะคะอุณหภูมิของอากาศก็จะลดต่ำลงค่ะแต่เมื่อถึงเวลากลางวันปุ๊บเราก็จะพบว่าเมื่อน้ำค้างนะคะได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ก็จะเกิดการระเหยกลายไปเป็นไอนั่นเองนะคะ จากลักษณะดังกล่าวนะคะน้ำค้างเนี่ยก็คือเกิดจากอากาศนะคะ ที่อยู่ใกล้พื้นดินในเวลากลางคืนอากาศก็จะเกิดการเย็นตัวลงนะคะเร็วกว่าอากาศที่อยู่บนท้องฟ้านะคะซึ่งก็จะส่งผลทำให้ไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายมาเป็นละอองน้ำเล็กๆอยู่บนพื้นผิววัตถุที่อยู่ใกล้ๆพื้นดินนั่นเองค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆนะ ในส่วนของน้ำค้างในที่นี้ค่ะ อากาศมันเกิดการลดต่ำลงมากกว่า 0 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้เกิดการแปรสภาพไปเป็นส่วนที่เราเรียกว่าน้ำค้างแข็งค่ะ โดยน้ำค้างแข็งนะคะ ในภาษาอีสานเรียกว่าแม่คะนิ้งในส่วนของภาษาภาคเหนือนะคะ เรียกว่าเหมยขาบค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติเกิดขึ้นเองในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจัดนะคะ โดยน้ำค้างแข็งค่ะจะมีลักษณะเป็นเกล็ดสีขาว คล้ายกับหิมะ และก็เกาะอยู่บนใบไม้นะคะ ยอดหญ้าหรือว่าพื้นดินต่างๆ สำหรับกระบวนการเกิดน้ำค้างแข็งก็จะเกิดขึ้นมี2แบบด้วยกันค่ะ ปัจจัยในข้อที่1นะคะ ก็คือการเกิดน้ำแข็งโดยตรงจะเกิดในช่วงที่อุณหภูมิของอากาศใกล้ผิวโลกลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ข้อที่2นะคะ ก็คือการเกิดน้ำค้างแข็งโดยอ้อม เกิดเมื่ออุณหภูมิอากาศลดต่ำลง โดยที่มีปริมาณความชื้นใกล้ผิวดินสูงนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสถานที่เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งในประเทศไทยนะคะ มักจะเกิดขึ้นบริเวณส่วนของบนดอยหรือภูเขาสูงในภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน หรือว่าจังหวัดเลยนะคะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้น ซึ่งน้ำค้างแข็งนะคะ เกิดจากเมื่ออุณหภูมิที่อยู่ใกล้พื้นดินต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนั่นเองค่ะซึ่งในที่นี้นะคะ เราก็จะพบว่าไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศเกิดการควบแน่น ซึ่งก็จะกลายมาเป็นส่วนของน้ำค้างก่อน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ก็คือต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้น้ำค้างนะคะ ที่เกาะอยู่บนยอดหญ้าของเราเนี่ย เกิดการแข็งตัวค่ะ กลายไปเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะ หรือว่าแม่คะนิ้งนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆก็ควรจะตอบได้แล้วนะคะว่าการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเนี่ยมีลักษณะกระบวนการเกิดคล้ายกัน แต่สำหรับน้ำค้างแข็งเนี่ยก็คือการที่จุดเยือกแข็งต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส ก็จะแปรสภาพไปเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะครูพี่แอมก็จะฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าที่ 211 ค่ะ โดยตอบคำถามจากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ แล้ววันนี้ครูพี่แอมนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนในเรื่องของการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งกันด้วย และเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ